เอกสารสนธิสัญญาไมตรีและพาณิชย์ที่มีการลงนามเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2376 คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์สำคัญที่ยืนยันการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกรุงรัตนโกสินทร์กับสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการมากว่า 190 ปี
190 ปีครบ ในวันที่ 20 มีนาคม นะครับปี 2566 นะครับ เรามีความตั้งใจนะครับที่จะยกระดับ Alliance พันธมิตร ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐให้ไปสู่อีกระดับหนึ่ง ผมอยากให้เราเห็นถึงการ ส่งเสริมชุมชนไทยให้เข้มแข็งเราพูดกันบ่อยๆ เรา อยากเห็น pain point ของชุมชนไทยในอเมริกาที่เราสามารถช่วยได้ ชุมชนไทยในอเมริกาเนี่ยน่าจะต้องมีที่ยืน ที่เด่นชัดมากขึ้น
ครับวันนี้ VOA ภาคภาษาไทยก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันนะครับท่านธานีแสงรัตน์นะครับซึ่งให้เกียรติกับเราที่มานั่งพูดคุยกันในวันนี้สวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีครับ
ครับก็อยากจะสอบถามนะครับเกี่ยวกับภารกิจของท่านที่เข้ามาทำงานในฐานะของเอกอัครราชทูตในปีแรกปีนี้นี่ภารกิจหลักที่ท่านมองว่าจะทำในการส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยสหรัฐนะฮะคือภารกิจอะไร
ก็แบ่งเป็น3ส่วนนะครับผมคุยกับทีมงานก็ได้หารือกันก็เรียกว่าเป็นใช้ตัวอักษรย่อว่า
ครับ
ASP
ครับ
นะครับ A ก็คือ Alliance เรามีความตั้งใจนะครับที่จะยกระดับ Alliance พันธมิตร ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐให้ไปสู่อีกระดับหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างว่าความร่วมมือในสาขาสำคัญต่างๆเนี่ยนะครับรวมทั้งด้านความมั่นคงเนี่ยซึ่งเราเป็นพันธมิตรกับสหรัฐเนี่ย เราอยากจะยกให้เป็นระดับหนึ่งอันนี้เราโชคดีว่าสหรัฐเป็นเจ้าภาพเอเปกในปีนี้
ครับ
นะครับจะมีการเยือนของระดับรัฐมนตรีนะครับหรือว่าระดับสูง
ครับ
นะครับ ถึง8ครั้งนะครับ สถานทูตแล้วก็ ทางกระทรวงการต่างประเทศผมคิดว่าเราควรจะผลักดันให้ ระดับรัฐมนตรีเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
นอกจากคุยเรื่องเอเปกแล้วมาประชุมเรื่องเอเปกส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งตะวันตก
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ได้มีการคุยหารือทวิภาคีแล้วก็มีการขยายไปเป็นการเยือนทวิภาคีด้วย
ครับ
นะครับ พยายามจะผลักดันให้ท่านมาทั้งหลายเนี่ยมาเยือนที่กรุงวอชิงตันถ้าเป็นไปได้อันนี้ก็จะผมว่าถ้ามาได้หลายๆรัฐมนตรีเนี่ยก็จะทำให้มีความคืบหน้าในการความร่วมมือทางด้านความร่วมมือต่างๆเนี่ยไปมากทีเดียว
ครับ
นะครับ แน่นอนก็คงมีการประชุมระดับสูงสุดนะครับ APEC Economic Leaders Week นะฮะ ระดับผู้นำรัฐบาลนะครับก็คงจะมีการมาของท่านนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นท่านใดนะตอนนั้นอาจจะเป็นท่านเดิมหรือจะเป็นท่านใหม่ก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีส่วนทำให้ความสัมพันธ์ ได้มีการ มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น อาจจะยกระดับอย่างที่ผมอยากเห็นก็ได้นะครับในส่วนของ S เนี่ยคือเรื่องของ sustainability นะครับความร่วมมือทั้งหลายทั้งปวงที่เรามีกับสหรัฐเนี่ยนะครับ เราก็อยากเห็นของการให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นในสาขาที่ ส่งเสริมความยั่งยืนนะครับ สอดคล้องกับเรื่อง BCG นะครับเรื่องเศรษฐกิจสีเขียวเรื่องของอุตสาหกรรมที่ทางด้านเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับต่างๆเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมว่าหลายๆประเทศหลายๆเขตเศรษฐกิจรวมทั้งสหรัฐเนี่ย มีแนวทางค่อนข้างจะไปในทางเดียวกัน เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับในความร่วมมือทางเศรษฐกิจคือตัว S นะฮะ S Sustainability P คือเรื่องของ participation นะครับ ผมอยากให้เราเห็นถึงการ ส่งเสริมชุมชนไทยให้เข้มแข็งเราพูดกันบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานทูตไม่ว่าจะเป็นสถานกงสุลทั้ง 3 แห่งของไทยนะครับ ส่งเสริมให้เข้มแข็งได้อย่างไร ผมก็ได้คุยกับชุมชนมา ทางออนไลน์นะชุมชนธุรกิจ คุยกับสมาคมต่างๆ คุยด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ไปคุยกับ ร้านอาหารนะครับเจ้าของร้านอาหารบางส่วน เราคิดว่าเราอยากเห็น สมาคมชุมชนไทย ระดับชาติมากยิ่งขึ้นนะครับระดับมลรัฐระดับเมืองเรามีมากพอสมควรนะครับ ในสาขาต่างๆนะครับแต่ระดับชาติเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยประมาณก็มีอยู่หลายสมาคมเหมือนกันนะครับอย่างเช่น Thai American Bar Association หรือว่า TABA นะครับอย่างเช่นสมาคมนวดไทยและสปาแห่งสหรัฐอเมริกานะครับสมาคมไทยณอเมริกา Thai American Alliance นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายอีก 2-3 สมาคมที่เป็นระดับชาตินะครับ ทำอย่างไรให้สมาคมเหล่านี้นะครับมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น มี participation มาผมหมายถึงว่า ชุมชนไทยในอเมริกาเนี่ยน่าจะต้อง มีที่ยืน ที่เด่นชัดมากขึ้น ยกตัวอย่างถ้าผมไปพบสสหรือไปพบ administration เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสสกับสวเนี่ย ถ้าเราสามารถพา constituents ของเขาไปได้นะครับฐานเสียงของเขาไปได้อย่างที่ผมได้พบกับ คุณมิเชลสตีลพาร์คไปแล้วนะครับทางสมาคมนวดไทยเป็นคนนัดให้ นะครับคุณมิเชลก็รับนัดทันทีเพราะว่าเป็นฐานเสียงในแคลิฟอร์เนียเป็นต้นนะครับ ที่สำคัญเรา อยากเห็น pain point ของชุมชนไทยในอเมริกาที่เราสามารถช่วยได้ในบางเรื่อง คนไทยอย่างเช่น คนไทยเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยทำงานในร้านอาหารไทยร้านนวดเป็น small business ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในเรื่องนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการจ้างงานที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับนอกจากขาดแรงงานแล้ว เรายังมีเรื่องของการจ้างงานผิดประเภทนะครับ
เคยประสบความสำเร็จนะฮะในการในฐานะที่ดึงชุมชนไทยเข้ามาร่วมกันในตอนที่อยู่ที่ลอสแอนเจลิสในฐานะกงสุลใหญ่ คิดว่ามีความแตกต่างกันไหมครับสำหรับชุมชนไทยที่ LA กับชุมชนไทยที่นี่มีแผนอย่างไรที่จะทำให้ เกิดความเหนียวแน่นของชุมชนไทยในแถบกรุงวอชิงตันได้
ตอนนี้ก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ ชุมชนใน DMV แล้วก็เขตกงสุลของสถานทูตนะครับแต่แน่นอนสถานทูตก็ดูแลทั้งประเทศร่วมกับสถานกงสุลนะฮะคงต้องเรียนรู้เพิ่มเติมฮะตอนที่อยู่ LA เนี่ย คน LA แล้วก็คนทางฝั่งตะวันตกในเมืองใหญ่ก็จะมี pain point ผมว่ามาก หลายเรื่องนะครับเรามีพี่น้องๆทำงานอยู่ร้านอาหารก็ยังมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของคนที่ทำงานอยู่ในธุรกิจนวดนะฮะถูกมองผิดๆบ้างนะครับ ทำการนวดโดยที่ทักษะยังไม่ถูกต้องบ้างหรือว่าต้องสอบใบอนุญาตบ้างเนี่ยจะรู้จักกับเขาเยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็น้องๆที่ทำงานอยู่ร้านอาหารไทยนะถูกจับบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะมี pain point ค่อนข้างเยอะทางนู้นแล้วก็ชุมชนไทยใหญ่มาก ที่ LA ที่ซานฟรานซิสโกนะก็ทุกวันก็จะมาหาส่วนใหญ่มาพบมาคุยกันนะครับค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างจะ demanding แล้วก็ active ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างไปถึงเรื่องสภาไทยทาวน์นะครับเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เป็นเขตพื้นที่และทั้งที่จริงๆแล้วไม่ใช่ท่านี่ของสถานกงสุลใหญ่โดยตรง แต่ว่าทีมงานเราคุยกันก็เขาก็อยากจะทำคิดว่างานชุมชนเนี่ยจะต้องเป็นงานที่ออร์แกนิกสถานทูตไม่สามารถไปสั่งอะไรได้สถานกงสุลไปสั่งอะไรไม่ได้หรอกครับชุมชนอยากทำอะไร มีปัญหาอะไรมี pain point อะไรตอนที่เราคุยกันกับชุมชนธุรกิจ ก็มีท่านหนึ่งเสนอว่า เราควรจะมี สมาคมร้านอาหาร เรามีชมรมร้านอาหารอยู่แล้วส่วนหนึ่งตั้งอยู่แล้วคงต้องมาคุยกันนะครับว่า pain point ของคนทำร้านอาหารคืออะไร มีเรื่องของแรงงานใช่ไหมมีเรื่องของกฎระเบียบเรื่องการจ้างงานใช่ไหมเราขาดแรงงานแล้วเราจะ มีการรวมตัวกันแล้วเราจะทำอะไรที่จะพอจะลดปัญหาของเราได้บ้างไหมอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วยังมีสมาคมอีกหลายๆสมาคมนะครับที่รวมตัวกันบน ท้องถิ่นในประเทศไทยสมาคมชาวเหนือชาวใต้ภาคอีสานอะไรต่างๆนะฮะก็คงต้องมาดูกันนะครับ
ฟังแล้วเนี่ยน่าจะมีกิจกรรมมากขึ้นในแถบนี้ในช่วงที่ ท่านอยู่ใน ดำรงตำแหน่งอยู่ที่นี่นะฮะ เรื่องหนึ่งที่เราอยากจะ สอบถามนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่คนไทยที่นี่ให้ความสำคัญก็คือการเลือกตั้ง นอกราชอาณาจักรซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ก็จะมีการเลือกตั้งอีกครั้ง ทางสถานทูตมีแผนอย่างไรในการที่จะจัดการเลือกตั้งจะแตกต่างจากปีก่อนๆอย่างไรอะไรยังไงบ้างครับ
ในของเขตกงสุลของสถานทูตเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้การเลือกตั้งทางไปรษณีย์ทั้งหมด นะครับ ส่วนทางสถานกงสุลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นที่ลอสแอนเจลิสชิคาโกหรือนิวยอร์กก็จะมีวิธีการจัดอาจจะมีการลงบัตรลงคะแนนที่สถานกงสุลใหญ่ด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละสถานทูตสถานกงสุลเราสามารถใช้ดุลพินิจจัดได้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยผมก็ต้องคุยกับทีมงาน คุยกับพี่น้องคนไทยทางไปรษณีย์เนี่ยมันง่ายอยู่แล้วเราทำได้อยู่แล้วเราคิดว่าต้องมีด้วยแน่นอนนะฮะหนึ่งทางไปรษณีย์ส่วนจะมาลงบัตรด้วยตัวเองจะเชิญจัดอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวขอฟังเสียงชุมชนว่าพี่ๆน้องๆอยากจะมาเห็นหน้าค่าตาอยากจะมาหย่อนบัตรที่อาคารคาโลรามาของเราไหมเราก็ตึกเราก็สวยดีนะอยากจะมาให้เห็นนะผมจะได้มีโอกาสเจอพี่ๆด้วยอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ได้ยากผมจัดมา ตอนเป็นกงสุลอยู่ที่มาเลเซียก็เรียกว่าจัดมา7รอบ จำได้ไหมฮะสมัยก่อนที่จัดแล้วก็ถูก ไม่ประกาศรับรองผลให้จัดใหม่
ใช่ใช่
ช่วงปี 40 เนี่ยนะฮะเราก็ถือว่าเรามีความเชี่ยวชาญและเราผมเรียนยืนยันนะฮะเราทำทุกอย่างบนกระดาษ ไม่ทำบนเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะฮะอาจจะเป็นวิธีโบราณหน่อยแต่ขั้วกระดาษบัตรเลือกตั้ง มันจะต้องตรงกับบัตรจำนวนบัตรเลือกตั้งเราไม่ทราบหรอกท่านลงอะไร แต่มันจะต้องต่อกันนะฮะตรวจสอบได้ full accountability ครับ full accountability เราจะไม่มีปัญหาเรื่องการนับบัตรเลือกตั้งอย่างน้อยบัตรต้องตรงกับขั้ว มากกว่าน้อยกว่าไม่ได้แม้แต่บัตรเดียวเราทำแบบนี้มานานแล้ว นะครับเรื่องเรามีความชัดเจนมากเลย แล้วฝ่ายกงสุลของเราผมเชื่อว่ามีความพร้อมอย่างยิ่ง
มีหลายๆคนก็พูดถึงว่า ชุมชนไทยไม่ค่อยกลมเกลียวกันเมื่อเทียบกับชุมชนของชาติอื่นๆในอาจจะเป็นชาติ อาเซียนอื่นๆนะฮะ ท่านมองเรื่องนี้อย่างไรแล้วคิดว่า มีความคิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เกิดความ เหนียวแน่นกันมากขึ้น
ผมคิดว่าจุดร่วมนะครับนอกจากเรื่องการสื่อสาร communication ไม่ว่าจะเป็นระดับเมืองระดับประเทศ ทั้งหลายนะครับ ผมคิดว่าชุมชนเรานะครับก็มีหลายกลุ่มมีหลายภูมิภาค จะมีจุดร่วมคือมีความเป็นคนไทยนะครับรักประเทศไทย ทุกคนมีเวลาก็อยากจะกลับไปเยี่ยมบ้านเรายังมีความผูกพันคือเราเป็นชุมชน คนต่างชาติที่ถือว่าค่อนข้างใหม่ นะค่อนข้างใหม่โดยเปรียบเทียบกับคนจีนคนเกาหลี นะครับแล้วเราเนี่ยมีความเหมือนกันอีกอย่างคือ เราไม่ได้บ้านแตกสลายขาดมาเราไม่ใช่ผู้ลี้ภัย นะครับเราไม่ใช่ผู้พลัดถิ่นนะ มันก็เลยอาจจะมีความที่มีร่วมกันเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับเป็นหน่วยที่ รอดชีวิตมาจากสงครามนะครับเพราะฉะนั้นความที่เหนียวแน่นอาจจะน้อยกว่า บุคคลบางชาตินะครับแต่ว่าเราก็มีจุดร่วมนะครับเรามีปัญหาร่วมกัน เราเรียนแล้วคุยกันแล้วเรื่องร้านอาหารเรามีปัญหาร่วมกันไหม คนนวดมีปัญหามากเลยนะ เรื่องของกฎหมายแต่ละรัฐไม่เหมือนกันบางรัฐต้องมีใบอนุญาตเราก็จะกว่าจะต่อสู้กว่าจะผลักดันที่แคลิฟอร์เนียว่าไม่ต้องมีใบอนุญาตให้เรียนเอาครบ50ชั่วโมง อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรามีร่วมกัน น้องๆคนรุ่นใหม่ เป็นนักกฎหมายเยอะเลยรวมตัวเป็น Thai American Bar Association เก่งมากเลยนะฮะเราก็ต้องพยายามสานต่อครับในสิ่งเหล่านี้ที่น้องๆเขามีเราก็ต้องสานต่อเราให้ความสำคัญกับคนรุ่นใหม่ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ ผมมันน่าจะเป็น 1.5 นะ generation สมัยมาเรียนตอนเด็กๆอยู่กับลุงป้านะแต่คนรุ่นใหม่ก็เป็น
ครับ
second generation ละเขาจะอยู่ต่อไป
อืม
เขาจะเป็นสัญลักษณ์เขาเป็นชุมชนไทย
อืม
ในอนาคตต่อไปเขาต้องผูกพัน กับอาจจะมีความห่างไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามสร้างเสริมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็เน้นที่คนรุ่นใหม่นะเน้นสิ่งที่เรามี pain point ที่เรามีร่วมกันนะฮะเน้นในการตอบโจทย์ นะของคนรุ่นใหม่เขาอาจจะอยากจะเรียนรู้ร่วมกันว่าคนไทยรุ่นใหม่เนี่ย เลี้ยงลูกยังไง
อืม
ในสังคมอเมริกัน
อืมครับ
การทำงานเขาเดี๋ยวนี้เขาทำงานออฟฟิศแล้วนะเขาไม่ทำงานร้านอาหารแล้วนะ
อืม ครับ
คนรุ่นใหม่
ครับ
ชีวิตก็เปลี่ยนนะ
ครับ
ชีวิตก็เป็นเพื่อนผมหลายคนเป็นลูกหมอลูกหลานหมอ
ครับ
เขาเป็น professional เขาได้รับความนับหน้าถือตา
อืม
อยู่ในประเทศนี้ไม่เหมือนคน ที่รุ่นก่อนๆที่กลับมาโอ้ต้องทำงานในร้านอาหารเหนื่อยยากใช่ไหมเพราะลูกหลานแพทย์พยาบาลเหล่านี้บางคนก็เป็นนักธุรกิจใหญ่โต
ใช่ ครับ ครับ
นะฮะเขาก็จะมีสิ่งที่มีร่วมกันอย่างอื่น
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องกลับไปถามครับว่า pain point ของเขาคืออะไรที่จะอยู่ร่วมกันได้
ครับ แสดงว่า generation เปลี่ยนไป คนบทบาทของ คนไทยที่อยู่ที่นี่ก็เปลี่ยนไปใช่ไหมครับแล้วทางสถานทูตก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน นโยบายปรับเปลี่ยน มาตรการที่จะรองรับคนไทยใน generation ใหม่ไหมฮะ
ใช่ครับผมคิดว่า แน่นอนครับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก
ครับ
นะครับของสถานทูตผมต้องเรียนว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีนะท่านดอนปรมัตถ์วินัย
ครับ
ได้มอบหมายมา โดยตรงเลยบอกว่าให้ผมเดินหน้าเข้าหาชุมชน เราทำได้ที่ LA อยู่พอสมควรนะท่านกงสุลใหญ่ต่อสรลำนี่ก็โอ้โหเป็นที่นิยมชมชอบของพี่น้องทาง
ครับ
LA นะฮะโอ้ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ active มากเดินหน้าเข้าหาชุมชนนะฮะเราก็คงเสริมสร้างงานเหล่านี้ฮะแต่คงไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ DMV
ครับ
แค่3รัฐกรุงวอชิงตันเท่านั้นนะเรายังมีพื้นที่ในรัฐใหญ่ๆนะครับในทางเท็กซัสนะครับทางฟลอริดาแล้วก็รัฐใหญ่ๆอื่นๆในเขตกงสุลของสถานทูตนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็กำลังพิจารณาดูครับความเป็นไปได้ของการเปิดสถานกงสุลใหญ่
อืม
นะครับ ในหัวเมือง
ครับ
อาจจะเพิ่มอีกได้นะครับผมว่าได้หนึ่งที่ก็เก่งแล้วนะครับของเราเพราะว่าในบางประเทศเนี่ยเรามีตั้ง เยอะมากเลยนะครับในประเทศใหญ่ๆบางประเทศนะครับ
ครับ
แต่ในของสหรัฐเนี่ยเรามีคนไทยอยู่ผมว่าหลายแสนคน
ครับ
นะครับที่ไม่ได้จดในเซนซัสเนี่ย
อืม
นะครับ เรามีแค่ที่นิวยอร์กมีแค่ที่ ชิคาโกแล้วก็มีที่ลอสแอนเจลิสเท่านั้นแต่ตรงกลางประเทศ
อืม อ๋อครับ
เป็นไม่ว่าเป็นเท็กซัสก็ดีหรือรัฐใกล้เคียงก็ดีเนี่ย
ครับ
เรามีผู้นำเข้า
ครับ
ใหญ่มากนะครับที่เท็กซัสเรามีการลงทุน
อืม
ของบริษัท ใหญ่ๆของไทยอยู่ที่นั่น
ครับ
แล้วเท็กซัสที่ออสตินเขาก็จะมี เขตที่เป็นนวัตกรรม นะฮะทางด้านเทคโนโลยีที่เราสามารถไป ทำประโยชน์ร่วมกันได้ ค่อน
ครับ
ข้างเยอะแต่ก็ต้องเดี๋ยวลองดูครับว่า ทางกระทรวงต่างประเทศ จะพิจารณาเห็นเป็นอย่างไรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นโครงการใช่ไหมฮะว่าอาจจะมีการตั้งสถานกงสุลอีกแห่งหนึ่งอันนี้ก็เป็น
ครับผมเล่าให้ฟังได้ว่าทางกระทรวงถามมาถามทั่วโลกนะไม่ใช่
ครับ ครับ
เฉพาะสถานทูตวอชิงตันถามทั่วโลก
ครับ
ว่ามีที่ไหนไหมมีข้อเสนอใด
ครับ
ที่สำคัญจำเป็นที่สุด เราก็จะกลั่นกรองรับฟังความเห็นจากชุมชนด้วย
ครับ
นะครับ ว่าอยากให้เป็นที่ไหนอย่างไรนะครับก็ต้องเอาที่สำคัญเราคงทรัพยากรเราก็น้อยนะครับเราคง ต้องเลือกที่ใดที่หนึ่งแต่ที่อื่นเราก็ยังสามารถให้บริการได้
ครับ
เหมือนเดิม
ครับ
หรือควรจะดีกว่าเดิม บริการมันควรจะต้องดีกว่าเดิมไปเรื่อยๆ
ครับผมปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่าเป็น190ปีความสัมพันธ์ของไทยสหรัฐก็ถือว่ายาวนานนะฮะ ท่านมีแผนมีโครงการที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ของสองประเทศ ในช่วงปีนี้ไหมฮะ
ครับ190 ปีครบ ในวันที่ 20 มีนาคม
ครับ
นะครับปี 2566 นะครับ สถานทูตไทยในกรุงวอชิงตันดีซีสถานกงสุลของเราด้วยนะครับแล้วก็สถานทูตสหรัฐในประเทศไทยด้วย
ครับ
เราทำงานร่วมกันนะครับสถานทูตสหรัฐเขาก็มีงานหลายอย่างนะครับ
ครับ
ที่สำคัญที่ทางกระทรวงพาณิชย์สหรัฐทำอยู่ 2 เรื่องเลยสำคัญมากเลยคือเรื่อง Trade Winds นะฮะเดือนมีนาคมเนี่ยเขาจะพานักธุรกิจขนาดใหญ่นะครับจำนวนนับร้อยคนไปที่ประเทศไทยก็เป็นโอกาสดีที่ผมจะให้น้องๆที่ทำสตาร์ทอัพภาคเอกชนนะฮะสภาหอการค้าประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมประเทศไทยภาคธุรกิจได้ไป พบปะหารือกับเขานะครับ อันนั้นของฝ่ายสหรัฐซึ่งเราก็ทำงานร่วมกัน
ครับ
สนับสนุนกันและกันนะครับเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน ในส่วนของสถานทูตไทยที่วอชิงตันเนี่ย ในวันที่ 20 มีนาคม แล้วก็หลังจากนั้นอีกเป็นระยะระยะเนี่ยก็เราจะเริ่มด้วย การจัดสัมมนานะครับ ทั้งเรื่องของการยกระดับ พันธมิตรความสัมพันธ์ไทยสหรัฐที่เราพูดถึงเนี่ยอยากจะรับฟังความเห็นนะครับจากนักวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญที่พูดว่าแล้วจะทำยังไง
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ผมอาจจะมีไอเดียบางส่วนนะครับแต่ก็อยากจะรับฟัง ผู้เชี่ยวชาญจาก ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆนะครับครั้งแรกอาจจะเป็นเรื่องภาพรวมความสัมพันธ์ก่อนครั้งที่2อาจจะช่วงสัก
อืม
3-4 เดือนกลางปีอาจจะมีเรื่องของเศรษฐกิจ ส่วนที่3อาจจะเป็นเรื่องสังคม
ครับ
นะครับอาจจะเป็นเรื่อง การทำงานของ เกี่ยวกับชุมชนไทยบ้างนะครับ อันนี้เราก็จะทำงานเป็นระยะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเราอาจจะมีงานการเทศกาลไทย
อืมครับ
นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นที่เมื่อกี้พูดถึง National Mall หรือว่าที่ที่ เหมาะสมคิดว่าใหญ่โตหน่อยนะครับอันนี้เราก็มองถึงเรื่องการอาจจะมีการสาธิตมวยไทยนะครับอาจจะไปเชิญ
ครับ ครับ อืม
นักมวยไทยนะครับที่ดังๆอย่างคุณบัวขาวหรือ พี่ๆเหล่านี้นะครับ มีการแสดงอาจจะมีการจัดการแข่งขันนวดไทยนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะมี190 ปีดินเนอร์นะครับที่เราจะเชิญ สมาชิกรัฐสภาคองเกรสนะฮะทางฝ่ายบริหารของสหรัฐเพื่อนประเทศไทยมิตรประเทศไทยสื่อมวลชนนะครับมี เป็น formal dinner หน่อย ผมลืมเรียนไปอีกอันหนึ่งแฟชั่น ผ้าไหมไทย นะครับผ้าไหมผ้าไทยนะครับอันนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมการนะครับก็ทุกอย่างที่จัดงานเทศกาลเนี่ย ดินเนอร์เนี่ยเราก็จะไปจัดแบบย่อส่วนที่ดินเนอร์ไปโชว์ผ้าไหมไทยนะโชว์แฟชั่นโชว์โชว์มวยไทยนะนวดไทยนะแล้วก็มีทีมงานที่เรามีพอมีการประสานงานไว้เบื้องต้นแหละ
ก็ ต้องขอบคุณท่านทูตนะครับธานีแสงรัตน์ที่ให้เกียรติกับ VOA ภาคภาษาไทยแล้วก็มาพูดคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วง1ปีนะครับเรื่องรวมถึงเรื่องของการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรซึ่งหลายๆคนก็กำลังมุ่งมองไปถึงด้วยนะฮะขอบคุณมากครับท่าน
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณที่ให้โอกาสครับ